สวัสดีครับกลับมาในช่องคิดนอกกรอบนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ วิธีซ่อมบำรุงรักษา พัดลม ไม่ว่าจะเป็นพัดลมอของยี่ห้อ Hatari หรือของ ยี่ห้ออื่นๆนะครับ ที่เจ้าของต้อง บำรุงรักษา ที่หลักๆก็คือมีตรงแกนใบพัดลมนี่ครับ เดี๋ยววันนี้จะมา สอนการซ่อมบำรุงนะครับ แต่ถ้าเราไม่ซ่อมบำรุงคือ อนาคตคือ แกนจะหมุนฝืดนะครับ แล้วสุดท้ายด้วยแกน สึกหรอทำให้บูช แกนใบพัดลม โยกแล้วก็เกิดปัญหาสั่นคลอนก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเวลาเราเปิดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำ การ ซ่อมบำรุงรักษานะครับ ก่อนอื่นเราก็มาแกะตรงนี้นะครับ ใต้พัดลมนะครับ แต่ละตัวจะมีอยู่นะครับ มันจะจะมีลิ้นล็อกนะครับ เราแกะออกทีละตัวทีละตัวนะครับ ขออนุญาต ใช้มือเดียวในการในการแกะนะครับ กล้องอาจจะสั่นหน่อย แกะออกทีละตัวนะครับ เรียบร้อยแล้ว ชิ้นนี้เราต้องไปล้างทำความสะอาดบ้างนะครับ ปีละครั้งก็ยังดีนะครับ มันจะมีฝุ่นเกาะนะครับ ทำให้เราเป็นมะเร็งปอดได้เลยนะครับเนี่ยฝุ่นใช่ไหมครับ ฝุ่น ฝุ่นเกาะ ทีนี้เราก็มาหมุนตรงนี้ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ตรงนี้หมุนออกคือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนเข้าคือหมุนทวนเข็ม ใบพัดลมนะครับนี่เราก็ดึงออกมาเลยครับ นี่นี่ใบพัดลมนะครับสกปรกมาก เห็นไหมครับ เราต้องมาถอดล้างทำความสะอาดก่อน ปีละครั้งนะครับ ใบพัดลม เดี๋ยวทำไปที่ขั้นตอนเลยครับ ต่อไปก็เป็น ตัวยึดฝาหลัง แล้วก็หมุนตัวนี้คือหมุนทวนเข็ม ส่วนใบพัดลมเราต้องหมุนตามเข็มเอาออกนะครับ ต่อไปก็เป็นนี่ตัวบังใบพัดลมข้างด้านหลัง สังเกตดูนะฝุ่นนะครับ ครับฝุ่น เต็มเลยครับ ต้องไปล้างทำความสะอาดนะครับ ตัวต่อไปที่เราจะแกะคือ ตัวครอบมอเตอร์พัดลมนะครับนี่จุดนี้นะครับ จุดหลักคือจุดนี้ที่เราจะ ซ่อมบำรุงวันนี้นะครับ หลังจากที่เรา แกะน็อตยึด สามตัวนี้ออกแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เราก็มาจะมาเจอ ที่ครอบมอเตอร์อยู่ข้างในนะครับ จุดที่ครอบมอเตอร์จะมีน็อตอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง ที่ซ่อนมาอยู่นะครับ นี่อยู่จุดนี้ เราก็แงะออก <coughs> นี่แงะออกเลยนะครับมันจะมี ที่ซ่อนน็อตอยู่ พอดีวันนี้ไม่ได้เตรียมไขควงมาด้วยแต่ว่ามี อุปกรณ์ที่สำรองอยู่นะครับ นี่เราก็คันออกเลยนะครับ นี่จุดนี้ นี่หลังจากที่เราถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเจอสภาพแบบนี้เลยครับฝุ่น ฝุ่นที่เกาะอยู่นะครับฝุ่นเล็กๆนะครับ ที่เกาะอยู่ก็ติดพัดลมนะครับนี่ครับ ภาพตัวมอเตอร์ นี่ครับ สองจุดที่เราจะ ซ่อมบำรุงวันนี้คือจุดตรงนี้ครับแกน มันจะมีบูชลูกปืนนี่เป็นเป็นบูชนะไม่ใช่บูชลูกปืนเป็นบูชอยู่ตรงนี้ครับ อีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างในตรงนี้นะครับนี่นี่ตรงชี้ตรงนี้นี่ นี่ ตัวนี้ยึดติดอยู่เดี๋ยวจะถอดออกให้ดูนะครับ นี่ครับสองจุดนี้ครับที่เราจะ หยอดน้ำมันบำรุงรักษาลูกปืนนะจุดนี้ครับจุดนี้ จุดที่หนึ่งจุดนี้นะครับ จุดที่สอง อยู่ข้างหลังนี่ครับนี่นี่เข้ามาในนี้มันจะมีตลับลูกปืนอยู่สองจุดครับ ที่ประคองประคองแกน แกนมอเตอร์ตรงนี้นะครับนี่ นี่ครับ แสดงว่ายังลื่นดีอยู่นะครับนี่ นี่ครับแต่ว่าเริ่มมีเสียงแล้ว แต่นานวันถ้าเราไม่บำรุงรักษาคือแกนตัวนี้นะครับแกนตัวนี้ที่ผมจับอยู่นี่ครับ มันจะสึก สึกเฉพาะที่มัน เบียดกับตลับลูกปืนครับก็จะแกนมันจะลึกลงไปทีนี้ <coughs> เวลาเราเปิดทำงาน ใช้งาน มันก็จะเกิดการสั่นคลอนก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเป็นสาเหตุของพัดลมนะครับ พัดลมทุกตัวนะครับถ้าว่าไม่บำรุงรักษานะครับ จะสั่นก็แก๊กก็แก๊กแล้วก็จะให้ตัวพวกนี้ครับ แกนพวกนี้จะยืดเข้ายืดออกดันไปดันมาได้นะครับขยับไปมาอย่างนี้ได้ ถ้าเราไม่บำรุงรักษานะครับ เป็นสาเหตุของพัดลมทุกตัวนะครับ ศัพท์ศัพท์ของช่างเขาเรียกว่าพัดลมมันคลางนะครับมันจะอืดอืดนะครับ เหมือนโทรศัพท์สั่นเวลา โทรเข้านี่นะครับถ้าเราไม่บำรุงรักษานะครับนานวันนะครับ แต่ของผมนี่จะมา แนะนำ การ หยอดน้ำมัน บำรุงรักษาจุดนี้นะครับ เดี๋ยว เราไม่ต้องเอ่อหยอดเยอะนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ จุดสองจุด ที่เราจะหยอดน้ำมันเนี่ยครับ จุดนี้ครับ นี่ที่เราลองเพียงแกนเงาเงาตรงนั้นนะครับ เราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่นิดนึงครับ ใส่ให้นิดนึง ใส่ให้มันให้ตัวได้ครับ ไว้ง่าย ใส่ปุ๊บแล้วเราก็หมุน หมุนให้น้ำมันมันลื่นนะครับ เข้าไปในชิ้นส่วนที่มันอยู่ภายในนะครับ อ่า เดี๋ยว อีกนิดนึง นี่ครับ น้ำมัน ใช้กระปุกตัวนี้ซื้อได้ที่ ดี ไอ วาย ครับ เก้าบาท เราก็มาซื้อน้ำมันซิงเกอร์ใส่นะครับ นี่น้ำมันซิงเกอร์นะครับ น้ำมันชโลมคือน้ำมันซิงเกอร์นะครับ ที่ซื้อมานะครับ ขวดละประมาณ น่าจะประมาณ หกสิบ กว่าบาทนะครับ ซื้อที่เมกะโฮมนะครับ แต่ผมแบ่งใส่ขวดนี้มานิดนึง เพื่อว่าจะไว้ใช้ในการชโลมในจุดที่มันเข้าลึกๆ เข้ายากนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะยาวเลยนะครับนี่ ยาวกว่านิ้วผมอีกนะครับ เอาไว้งานนี้โดยเฉพาะเอาไว้ง่ายครับ นี่นี่ เราไม่ต้องรื้อออกทั้งหมดก็ได้ครับ แต่เราหยอดเอียงแล้วก็หยอดเข้าไปเลยนะครับ อย่าให้มันโดนขดลวดนะครับ อ่า นิดนึง อืม แล้วเราก็หมุน หมุนแกนตรงนี้นะครับ อ่า สังเกตดูเงียบไหมครับ นี่ นี่ แต่ข้างหน้าเรายังไม่ได้หยอดนะครับ นี่ อ่า นี่ครับ นี่ แล้วก็หมุนให้ตัวนิดนึง นี่ ทีนี้ด้านหน้าเห็นไหมครับ ตรงที่เงาเงาครับ วาวๆตรงนั้นครับ เราก็จะหยอดเข้าไปจุดนั้นเลยนะครับ แล้วก็เอียงอย่าให้มัน อย่าให้มันไปโดนขดลวดนะครับ พยายามอย่าให้มันโดนขดลวด อ่า ใส่ปุ๊บเราก็หมุนนะครับ เนี่ย ใส่ปุ๊บเราก็หมุนแกนนะครับ นี่ หมุนให้น้ำมันมันเข้าไป อ่า หรือเราจะใส่ด้านหน้านี้ก็ได้นะครับ นี่นี่จุดจุดนี้ครับ ใส่เข้าไปช่วยมันนิดนึง อ่า เงียบเลยเห็นไหมครับ เวลาเราหมุนเงียบเลย มันจะไม่มีเสียงเบียดของลูกปืนกับแกน แกนตัวนี้นะครับ นี่ จะใช้ต่อได้ยาวๆนะครับ นี่ ปกติรุ่นทั่วไปจะเป็น เป็นบูทกลมๆนะครับ ครอบหุ้มอยู่นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตลับลูกปืนนะครับ เป็นรุ่นใหม่ เป็นตลับลูกปืน อายุการใช้งานก็จะยาวกว่าพวกบูททั่วไปอีกนะครับ ไว้ไง ความเงียบ ก็จะสู้บูชพวกลูกปืนตลับลูกปืนไม่ได้ เห็นไหมครับเงียบเลยทีนี้ครับ อ่าเงียบเลย นี่ครับ อีกจุดหนึ่งที่ ต้องดูเป็นประจำก็คือจุดหมุนจุดนี้นี่ครับ นี่นี่จุดนี้ ที่เราต้องเติมน้ำมัน จุดหมุนของ คอพัดลมไว้ง่ายนะครับนี่ที่ที่เราจะละเลยไม่ได้นะครับ เวลามันให้ตัวปุ๊บมันจะหมุนจุดนี้แหละ ทีนี้หลังจากที่เราชโลมเสร็จแล้วนะครับทีนี้ผม ได้ติดตั้งไอ้ตัว แกนหมุนซ้ายขวานะครับแล้วผมก็หยอดน้ำมันตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็จุดหนึ่งตรงนี้นะครับ ทีนี้จะมาทดสอบดูว่า มันจะลื่นหรือว่า มันยังจะติดอยู่ไหมนะครับ เสียบปลั๊กเลยนะครับ ทดสอบดูก่อน อ่าทีนี้เราก็กดเทสดูเลยครับ ปรับก้มนิดนึง อ่านี่ลาดก่อน นะครับ หลังจากใส่น้ำมันไป หมุนลื่นเงียบมากเลยครับ นี่ เทสดูก่อน นะครับ นี่ เทสดูนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับประกอบกับที่เดิมแล้วเราก็ค่อยไปล้างใบพัดต่อนะครับ ถ่าย ตอนประกอบก็ให้ดูนะครับ ขันให้แน่นนะครับจุดนี้นะครับ อ่ะต่อไปเราก็จะนำไอ้เจ้าใบพัดตัวนี้นะครับสิ่งสกปรกเห็นไหมครับ สิ่งสกปรกที่ติดอยู่ใบพัดนะครับ ต่อไปเราจะนำใบพัด แล้วก็ฝาครอบ <coughs> ฝาครอบไปล้างทำความสะอาดนะครับ ไปกันเลยครับนี่มาต่อนะครับทีนี้เราก็มาฉีดน้ำเลยครับ ฉีดน้ำผมให้ทั่วเลย ไม่ต้องไปกลัวมันจะเสียนะครับ นี่เราก็ฉีดน้ำเลย เอาลงเราลงก็ต่อด้วย ลงซันไลนะครับ <coughs> หรือผงซักฟอกก็ได้นะครับไม่มีปัญหา เนี่ยเราก็ฉีดอย่างนี้เลย ฉีดทำความสะอาดก่อน นี่ครับเนี่ยเศษ เศษสิ่งสกปรกนะครับนี่ นี่เห็นไหมฝุ่นนะครับนี่นี่นี่ นี่ครับ สิ่งสกปรกที่เราจะเข้าจมูกเรานะครับตอนนอนนะครับ ติดอยู่ตามซอกพวกนี้ครับ นี่ครับ แบ่งปันความรู้นะครับ ถ้าเอาไปร้านก็ช่างก็ทำแบบนี้ให้ครับแต่ว่าเขาก็คิด คิดค่าทำความสะอาดอีกนะครับ นี่แล้วก็ฉีดนี่เลยฉีดแรงๆไปเลย นี่ครับ นี่ครับทีนี้เราก็ ใส่เลยซันไล ทีนี้ก็ต่อด้วยแปรงครับถูเลย <coughs> ถูทีละชิ้นครับ ถูเลย นี่ ครับทำความสะอาดเลยครับ นะสิ่งสกปรกเริ่มหลุดออกมาแล้วเห็นไหมครับ ฝุ่นมันละเอียดมากนะจับตัวจนเป็น เป็นเส้นใย ถูไปเลยทำความสะอาดไปเลย หลังจากล้างเสร็จแล้ว ประกอบเสร็จแล้วเปิดลองดูสัมผัสความรู้สึกใหม่ เหมือนพัดลมซื้อใหม่เลยนะครับ ความรู้สึกความเย็น ความแรง หลังจากเราซ่อมบำรุงรักษาแล้ว <coughs> อ่า เรียบร้อยชิ้นนี้ ต่อไปเป็นชิ้นนี้ อ่า ต่อไปส่วนของใบพัดแล้วก็ ใส่น้ำยาไปเลย ส่วนนี้เราจะไม่ถูนะครับ เราจะใช้สกอตไบรท์ นี่เราก็ลูบตรงสันตรงนี้ที่มันจะฝุ่นมันจะเกาะเนี่ยครับ สันตรงนี้ ลูบ นี่ครับ ลูบ ล้างทำความสะอาด นี่ครับ ใบพัดลม เราพลิกฝั่งนี้มา นำเข้าไปล้างเนี่ยเขาคิดค่าทำความสะอาดค่าล้างให้นอกจากค่าซ่อมแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะล้างให้ฟรีนะครับ ล้างพัดลมให้ นี่ครับ เราล้างเองที่บ้านก็ได้นะครับ นี่ นี่ครับ นะเรียบร้อย ส่วนตัวนี้ เราก็มาถูเลย สกอตไบรท์ก็ได้ แปรงก็ได้นะครับ ถู ถูให้ฝุ่นมันออก นี่ครับ ส่วนนี้เลย ที่เป็นตัวดัก ดักฝุ่น แล้วก็กันใบพัดลมด้วยนะครับ อ่า อ่า เรียบร้อย ต่อไปเราก็ล้างความสะอาดเลยครับ ล้างก็ไม่ยาก น้ำล้างเลย ฉีดล้างเลย นี่ ระวังด้วยนะครับ ใบพัด ตัวใบพัดหัก ใบพัดแตกนะครับ ระวังด้วย นี่ เรียบร้อย ใสปิ๊งเลยนะครับ ใสเลย นี่เสร็จแล้ว เราเก็บไว้ก่อน ทีนี้เราก็ฉีดน้ำทำความสะอาด นี่ เหมือนพัดลมใหม่เลยว่ายังไง อ่า เรียบร้อย นี่ส่วน ที่บังใบหน้าพัดลมนะครับ ที่บังส่วนใบพัดหน้า อยู่ด้านหน้าพัดลมนะหน้าหน้าพัดลมเลยนะครับ เหมือนได้พัดลมใหม่เลย อ่าหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดใบพัด แล้วก็ที่ บังใบพัดด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับเรียบร้อยในขาวใสเหมือนซื้อใหม่เลยนะว่าง่าย เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ใสกิ๊บเลย นี่เราก็จะประกอบกลับ กลับมาที่เดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะประกอบกลับเลยนะครับที่นี่ ประกอบเข้า เข้าในส่วน ฝาหลังก่อน ตัวนี้หมุนเข้าคือหมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนตามเข็มหมุนให้แน่นเลยนะครับ นี่ ต่อไปเป็นใบพัด ใบพัดก็ให้ดูตำแหน่งครับตำแหน่ง ตัวล็อกตรงแกนใบพัดตรงนี้นะครับ ให้ตรงกับบาก ตรงใบพัดลมนะครับ ให้ตรงๆอ่าเรียบร้อย ตัวนี้คือหมุนเข้า หมุนเข้าคือ ทวนเข็ม หมุนเข้าคือทวนเข็มนะครับนะแล้วก็ หมุนพัดลมแบบนี้เลย นี่เข้าเลย นี่เรียบร้อยเข้าเลยปึ๊บแน่นเลย ประกอบ มันจะมีบ่าล็อกอยู่ตรง ข้างๆฝั่งซ้ายฝั่งขวา เราเอาบ่าล็อกมาเข้าก่อนแล้วค่อยเอาเข้าตำแหน่งสุดท้าย ข้างด้านล่างนะครับ แล้วก็กดล็อกเลย อ่าเรียบร้อย เทสดูก่อน ลมแรงมากเลยครับ เงียบ ขนาดลมนะเนี่ยเบอร์หนึ่งนะครับเนี่ยครับ เบอร์หนึ่งนะครับ ขนาดความลมความแรงครับ เงียบมากเลย เนี่ย ความแรงของพัดลมเบอร์หนึ่ง นี่ลองเปิดสายดูครับจะมีเสียงอย่างอื่นไหม โอ้ลมแรงมากเลยครับ หลังจากหยอดน้ำมันซ่อมบำรุงรักษาครับ ครับเงียบนะครับ พัดลม Hatari หน้ากว้างน่าจะมาสิบแปดนิ้วนะครับ นี่เดานะครับประมาณสิบแปดนิ้วครับหน้ากว้างใบพัดนี้ สรุปคลิปจบงานซ่อมบำรุงรักษา พัดลม Hatari นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องตัดหาคือขวดนะครับ เก้าบาท แล้วก็น้ำมันซิงเกอร์ ในราคาไม่เกินหกสิบบาทนะครับ สรุปงบซ่อมไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับในการบำรุงรักษานะครับ แต่ผลที่ตามมาก็คือยืดอายุการใช้งานของพัดลมได้อีกห้าปีสิบปีเลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องคิดนอกกรอบเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ